วันนี้ผมเอาเหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา เป็นเหรียญหลังหลวงพ่อคุ้มเนื้อทองแดงกะไหล่เงิน จังหวัดปราจีนบุรีนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะ ราคาพระเครื่องเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาราคานิยมด้วยนะครับ ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า หรือแม้ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้น 3 ตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะ เดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมกันนะครับ บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณตรงแขนท่านนะครับผมตรงมุมนะฝั่งซ้าย บริเวณตรงแขนท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยบนแขนท่านเนี่ยจะมีเส้นลวดบางๆนะครับผมนูนขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะ อันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะ จะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะฝุ่นเนี่ยเขาจะกลบพื้นเหรียญเยอะนะ ถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะ ตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมฝั่งซ้ายนะ บริเวณตรงเส้นลวดจีวรเนี่ยจะเป็นเส้นลวดหนานะครับผมแล้วก็จะติดกับเส้นลวดแขนนะครับผมเป็นเส้นลวดหนาๆนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ 2 ในการพิจารณาของผมนะ เห็นไหมครับผมตรงเส้นลวดจีวรเนี่ยจะติดกับแขนนะครับผมเป็นเส้นลวดหนาๆลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะ ตรงเส้นลวดกระหนกนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลาง บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดกระหนกนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางเนี่ยจะเป็นลักษณะเส้นลวดเหลี่ยมๆนะครับผมเป็นแท่งๆลักษณะแบบนี้นะจะไม่เป็นเส้นลวดโค้งนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่ 3 ในการพิจารณาของผมนะ เห็นไหมครับผมเส้นลวดเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมๆลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะ ตรงเส้นลวดกระหนกนะครับผมมุมด้านในนะครับผมฝั่งขวาตรงกลาง บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดกระหนกนะครับผมมุมด้านในฝั่งขวาตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับผมกลมๆนะคมลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วข้างในเนี่ยจะมีรูลึกๆลงไปลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ 4 ในการพิจารณาของผมนะ เห็นไหมครับผมบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดด้านในเนี่ยจะเป็นกลมๆนะครับแล้วก็จะมีหลุมลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะ ตรงเส้นลวดนะครับผมกระหนกมุมด้านในนะครับผมด้านบนตรงกลาง บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดกระหนกนะครับผมมุมด้านในตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงด้านในเนี่ยจะเป็นปลายแหลมนะครับผมเข้ามาลักษณะแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะ เห็นไหมครับผมตรงฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นปลายแหลมนะ ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นปลายแหลมเช่นกันนะครับผมอยู่มุมด้านบนนะ ลักษณะเนี่ยจะนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าองค์พระนะครับผมมุมด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมใบหน้าองค์พระนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงรูจอดนะครับผมมุมนั้นด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมตรงรูจอดนะมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูจอดเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมรูจอดเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะถ้าท่านลูกค้านะครับผมส่งรูปภาพมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะจุดสังเกตนะครับผมด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณนะครับผมตรงฐานบัวนะครับมุมล่างตรงกลางนะบริเวณนะครับผมตรงพื้นฐานบัวนะครับผมมุมล่างตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมตรงพื้นฐานบัวเนี่ย จะมีเส้นลวดนะครับผมเป็นแท่งนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดบัวนะครับผมตรงฐานองค์พระเนี่ยมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงฐานองค์พระนะครับผมมุมฝั่งขวาเนี่ยตรงปลายฐานบัวเนี่ยจะมีเส้นลวดหนาๆนะครับผมติดเส้นลวดเข่าลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่2ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะมีขีดหนาๆนะครับผมเชื่อมติดกับองค์พระลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงนิ้วมือองค์พระนะครับผมมุมนะฝั่งซ้ายบริเวณตรงนิ้วมือองค์พระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยบริเวณตรงนิ้วโป้งเนี่ยจะเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับผมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะแต่บริเวณด้านข้างนิ้วโป้งเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีขีดนะคมๆนะครับผมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่3ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมบริเวณตรงนิ้วโป้งเนี่ย จะเป็นก้อนนะครับผมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้แต่บริเวณด้านข้างเนี่ยจะเป็นขีดคมๆลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงเส้นลวดจีวรเนี่ยมุมตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมจะเป็นขีดหนาๆนะครับผมเป็นแนวเฉียงลักษณะแบบนี้นะแต่เส้นลวดด้านบนเนี่ยบริเวณตรงเส้นลวดจีวรเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีขีดนะครับผมขึ้นไปอีกทีนึงนะเป็นขีดสั้นๆนะแต่ขีดด้านล่างเนี่ยจะเป็นขีดยาวลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่4ในการพิจารณาของผมนะเส้นลวดด้านบนเนี่ยบริเวณตรงเส้นลวดจีวรเนี่ยด้านบนเนี่ยเขาจะยาวสุดนะครับผมด้านล่างเนี่ยเขาจะเป็นขีดสั้นๆลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงพื้นนะครับผมมุมด้านบนนะตรงกลางบริเวณนะครับผมตรงพื้นนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมพื้นเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดโค้งๆนะครับผมคมลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับผมบริเวณตรงพื้นด้านบนน่ะ จะมีเส้นลวดนะครับโค้งๆนะครับผมหลายๆเส้นนะนูนคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ 5 ในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าองค์พระนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณใบหน้าองค์พระนะครับผมมุมตรงกลางเนี่ยลักษณะใบหน้าเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมใบหน้าเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเห็นไหมลักษณะใบหน้าพระพุทธเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงรูจอดนะครับผมมุมนะด้านหลังกันบริเวณนะครับผมตรงรูจอดเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะรูจอดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะจุดสังเกตนะครับผมด้านข้างกันบริเวณนะครับผมด้านข้างนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายลักษณะด้านข้างเนี่ยจะเป็นข้างแต่งตะไบนะครับผมในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมฝั่งซ้ายตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมลักษณะด้านข้างเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมถ้าภาพไม่ชัดยังไง ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะอาจจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงหูเหรียญนะครับผมมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะ ลักษณะด้านข้างเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมจะเป็นข้างแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมฝั่งซ้ายตรงกลางนะลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมตรงมุมนะ ฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมลักษณะการตัดจะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญเนี่ยมุมล่างตรงกลางเนี่ยจะเป็นข้างตัดแต่งตะไบนะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมตรงตูดเหรียญมุมล่างนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะอาการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้น 3 ตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมที่ติดตามทุกช่องทางนะสวัสดีครับ